ค่ะงวดที่ผ่านมานนทิยาตามแนวทางของพ่อเมาเข้าคลิปแรกนะคะ เพิ่นให้522กับ523นะคะ
เออ
FC เพิ่นก็ฝากค่ากับข้าวมาให้พ่อเมาเด้อค่ะ คุณชายานิด
เออเออ
บุญมากนะคะ ฝากมาให้พ่อเมา300 บาทนะคะพ่อเมา FC ฝากเงินมาให้ 300 บาทนะคะ
เอ้ย เออเปียกเออเถือกอยู่เฮ้ยเบิ่งเอาอหย่างบัดนี้เอาว่ากูจะไปเชื่อ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเว้าเรื่องซื้อขอบคุณ FC แน่
เออ เออ ขอบคุณที่แม่เออขอให้
นะคะ 300 บาทถึงมือแล้วเด้อค่ะ
เออ ทำมาครับถึง
ใส่เป๋าไว้ใส่
เออใส่เป๋าไว้
อัน
เออ
ม้วนลงหันละม้วนลงหันละ
เออ
นะคะ
นี่
ถึงมือแล้วนะคะคุณชายานิดบุญมาก 300 บาท
ไปซื้ออหย่างกันเด้อพอเด้อ อันนี้ก็เด้อ เออ
สิถามเรื่องแนวทางที่บัดนี้โค้งสุดท้ายจะให้โตใดโตที่มันจะออกพ่อเมาเป็นคนบอกเดี๋ยวนนทิยาจะเป็นคนจดถ้าให้พ่อเมา
เออ
เขียนให้พ่อเมาเขียนทั้งภาษาไทยทั้งภาษาจีนเป็นเลขหลายโต
เออ ใช่ก็
จะบ่เอาแบบนั้นนนทิยาจะถามว่าพ่อเมาโค้งสุดท้ายเลขจะออกในงวดวันที่
ว่า แม่ วันที่หนึ่ง
1 กุมภาพันธ์2568เลขจะออกตัวใด
เออคุณเอ้ย
ตัวใดพ่อ
ว่า บอกลูกศิษย์แม่มันสิได้อยู่ ป่ามันสิกินมันได้กินที่หยังบ่
หันหน้ามาหัน
แต่ว่ามันเออถืออยู่พอ มันก็ฝากไว้แม่
ตัวมันที่ถือตัวใดตัวใด
แต่มันถือมันลูกอยู่ว่าแต่ว่ามือเพิ่นให้เนาะ แต่ว่าพานั่นแล้วผมบ่มาขันเอามาเพิ่นไป หาไปเมากันหน้ากัน พอถือไปกูผมเลยให้ แล้วก็เลยเป็น ให้ไว้
เอาเลขรัฐบาลไทยเด้อ
เออ
เอารัฐบาลไทยวันที่1 กุมภาพันธ์นี่
พอ จะให้ก็พออันนี้มันร้อนเด้อมันบ้าเลย บอก งานไปหาคนนี้แม่ เจ้าว่ากันถามยังไม่เห็นจริง พอก็จะไปหาบ่อยพอ
ตัวใดพ่อเมา พ่อเมา
ฮะ
ตัวใดตัวที่มันจะออกงวดวันที่1เนี่ย
ตัววันที่หนึ่ง
เลขรัฐบาลไทยจะออกตัวใดค่ะ
วันที่หนึ่งเรียบร้อยไทย เจ้าว่าเขาว่า เกือบเก้าอันนั้นอันตุ่มไว้นั่นมันจะว่าจังไดกันแม่ เขาว่า ยิ่งเพราะว่าแม่เขามันเป็นผู้ใหญ่คนหลง เออ ผู้ใหญ่คน แม่ก็ไปคือ
ตัวใดพ่อ
นี่ ตัว16 93มา
16กับ93
เออแต่ที่หา
16
ที่หาเก้าอยู่เอาเออเดี๋ยวก็เดี๋ยวตัวเก้าก็ดี
16กับ 93
นะครับ
แล้วมีตัวใดอีกบอกว่าหันมีหาเก้าอยู่บอกว่าหัน
ก็ 14 59
อ๋อ
เออ
14กับ59โอ้พ่อแล้วเด้อพ่อแล้วสี่คู่แล้ว
เจ็ด เออครับ ลูกไปเบิ่งกันเด้อเนี่ย
จ้าแล้วหนูสิให้พ่อเป็นคนสี่เด้อตัวใดที่จะออกสี่แล้วหนูจะวงกลมให้
ครับ
FC เดี๋ยวจะว่างลงก่อนใจเย็นๆเด้อค่ะ
เออ เออเออ เออ
เอ้าสี่ตัวใดสิออกสี่ สิ
ตัวนี้ใช่ป่ะเออตัวเก่า
ตัวนี้ตัวที่จะออกตัว16ใช่ไหม
เออตัวนี้จะออก16
พอแล้ว
เออ
ตัวนี้ตัวจะออก16พี่น้องเดี๋ยวนนทิยาจะวงกลมให้
เออแม่เออตัวออก เออเป็นวงให้ เออ
หลังจากบอกเลข FC เราสิไปไสต่อ
อยู่ผมในบ้านแม่สิไป
เขาไปในบ้านไปงานหยังงานบวชบ่
เอองานบวชเราจะไปซื้ออันนึงอันน้อไว้
ซื้ออันนึงอันนอซื้อหยังล่ะพ่อ
เออ
เอาไปงานบวชก็สิโกนหัวไปพุ่นติเดิน
ไปซื้อเฮ่มาให้ ซื้อเฮ่มาให้นั่นเออ ตัว
ซื้อนมซื้อกับข้าวเด้อพ่อเด้อ
เออ ซื้อรูปเขาไว้ครับ
สรุปแนวทางของพ่อเมานะคะโค้งสุดท้ายงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์
เออ
2568พ่อเมาบอก1693 1459นะคะนนทิยาเขียนให้แล้วแล้วให้เพิ่นซี่นะคะเพิ่นซี่16นะคะตัวที่จะออกนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะโค้งแรกรู้สึกว่าจะมีแต่3ตัวโค้งนี่2ตัวล้วนๆนะคะ
แม่
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
นั่น
เอาน้ำแดงให้เรา
เออนั่น
เออนั่นละแก้วนั่นกินได้น้ำแดงนั่นละกินได้
เออ เออ ได้อยู่พอ
เออกิน
คืออยู่
นะคะ
เลย
เออแม่สูอยู่
เพิ่นบอก1693 1459นะคะนนทิยาเขียนให้แล้วให้เพิ่นซี่16นะคะตัวที่จะออก
เออ
แท้มันบ่
ได้ออกแค่แม่
ออกแท้ออกแท้ออกบนหรือออกล่าง
มันดอก
ออกบนหรือออกล่าง16เนี่ย
กันออกบนก็มีแต่รางมีแต่รางก็มีอยู่ ทั้งรางมันก็ให้15 25มันขึ้นไป
คือบ่หันหน้ามาหากล้องเพราะ
เออ
สิหันหน้านี้ไปใส่
ครับ
FC เบิ่งหน้าได้เป็นหยัง ออกแท้มันบ่นี่ที่ให้นะในนี่ต้องมีตัวออกมันบ่
เออออกแค่นี้แม่ ต้องให้ไปนั่นเกี่ยไปนั่นเออ
สิฟ้าวไปใส่เดี๋ยวนี้
ผู้คุยน้ำอยู่ใน
เบิ่งให้ลูกเขียนได้บ่
ผู้คุยน้ำอยู่ในกล่อง
คันเอามือให้มันก็เสียวเลยไหม มีอะไรที่ไหนเป็นเออ
คันเขียนพ่อเมาเขียนภาษาจีนเนาะหนูอ่านบ่ออกเนาะ
เดี๋ยว
เขียนโตภาษาจีนเนาะบ่เป็นภาษาไทย
ของไม่ให้เห็นเลย
ให้ FC โชคดีนำเด้อ
ครับ
ถ้าบ่โชคดีเพิ่นบ่ฝากเงินมาให้อีกเด้
เออโชคดีแม่
ที่ว่าได้เขียนเลขให้จับคือ
เออ
หันหน้าไปพุ่นเลยไม่ต้องหันหน้านี้
บึ้งอยู่
เดี๋ยวดูที่คือ
ที่ว่าให้เขียนเลขให้จับเอาคือบึ้งอยู่
เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวสิเอาปิงปองมาให้จับ
เออ
เดี๋ยวตาหน้าหนูสิเอาปิงปองมาให้พ่อเมาจับให้เด้อเนาะ
เออ
เนี่ยคือ
พออยู่บ้านหนูมีปิงปอง
ก็กิน กินฟองอยากกินได้
พอพ่อเมาแล้วเป็นคนธรรมดานะคะเหตุและผลทำไมถึงบอกว่าพ่อเมาคนพิเศษบางครั้งเพิ่นก็ใส่เสื้อถูกข้างบางครั้งก็ใส่กลับด้าน
พ่อ เออ เออ ครับ
บางครั้งก็ใส่รองเท้าคนละสีคนละข้างนะคะ
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นไปงานบวชเพิ่นเลยโกนหัวไป
บางครั้งใส่รองเท้าข้างเดียวกัน นะคะ
เพิ่นไปงานบวชเลยโกนหัว
เออ
เพิ่นเลยเป็นคนพิเศษเพราะว่านนทิยาว่าบางครั้งกับปู่ก็มาเทียมเพิ่นนะคะถ้าเป็นคนธรรมดาบ่สามารถรู้นะคะเลขพ่อเมาแต่ละครั้งเนี่ยบางครั้งก็เข้า2งวดซ้อนบางครั้งก็เว้นทีละงวดก็เข้าคือเก่านะคะงวดที่ผ่านมานี่23มาตรงๆนะคะ
รู้เนี่ย
นะอยู่ดีๆก็สิร้องเพลงเด้อบัดนี้พี่น้อง
เอาสายันฟัง
FC อยากฟังเพลงคืออยากได้เลขอ่ะ
เออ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 
เอาสายันจักเพลงเนี่ยไปสิอวยพร
สรุปนะคะ สรุปแนวทางของพ่อเมาคนพิเศษนะคะเพิ่นบอกว่า 695 1693นะคะ รอบที่สองเพิ่นบอกว่า1459นะคะนนทิยาเขียนลงซี่คู่นะคะ แล้วให้เพิ่นซี่นะคะเพิ่นบอกว่าเลขที่จะออกออกตัวใดเพิ่นซี่16นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ใช่บ่ใช่ก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะ ทางช่องเฮานี่เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะทายให้เป็นแนวทางแค่นั้นนะคะ พิจารณาเด้อพี่น้องนะคะ ให้ FC โชคดีนำเด้
เออตรงนี้พอเนี่ย
อ ถ้าเพิ่นโชคดีเพิ่นจังสิฝากมาให้เด้อพ่อเมาเด้อ
เออครับเนี่ย
ให้ FC โชคดีรวยยกช่องเลยเนาะ
ครับ
เพิ่นอยากฟังคิดมาอวยพรนี่แม่ลองอวยพรมึงดู
อวยพรว่าจังได
อวยพรว่าปีใหม่นี่ก็ให้ใจมีหนังยำแรงเขาอยากกินเขากันดอก เออเขาก็ไปหาว่าเขาได้อยู่
คำอวยพรคือสิว่าจังซั่น
ถ้าอวยพรก็จะให้เขาจ้ะ
โอ้ยกินยา
ให้เบ้อ
รับเดี๋ยวแม่ฟัง
เพิ่นอวยพรบ่เป็นดอกพี่น้อง FC นะคะ เพิ่นก็เป็นคนบ่ค่อยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
ไปจุ่มแล้วเขียนแนวนั้น
นะคะ ถึงว่าคนพิเศษนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่มีพิษมีภัยหยังนะคะ
เที่ยงแนว
ที่สำคัญแนวทางของเพิ่นนี่ บางครั้งก็เข้าสองงวดซ้อนบางครั้งก็เว้นเทื่อละงวดกับเขานะคะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
ไปหนี
ให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อเมานะคะ โอเค ไปเลยไปไปเพิ่นสิไปงานบวชนะคะ
เออจะไปเปลี่ยนข้าวกัน
สิไปเต้นงานบวชบ่
เขาเต้นแล้วมึงเด้อ
เต้นอยู่นี่เด้อ
เขาเต้นจังได
เต้นมโหรีเราได้ยินไปกันเด้อมันสิไปเต้นเต้น
เขาเต้นเป็นอยู่บ่
แล้วมาสิไปเต้นเออ
ป๊าดมันไล่กันขึ้นไหมพี่น้องตั๊กแตนบ้านแม่จ้อยบ้านพ่อซอแม่อันโมไล่ๆน่ะบ่มีหรอบ่
ไล่ไล่อัน มีแต่ซุ่มนี่ล่ะไล่น่ะมันบ่ใหญ่ดอก เกี่ยงก็บ่ใหญ่
ได้ค่ะ กลางมุ้งคอกใหญ่